สวัสดี FC สายบุญทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ พระภิกษุสงฆ์และก็คณะแม่ชีนะครับ ภิกษุณี ก็ยังจะร่วมเดินจาริกธุดงค์นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ กำลังเตรียมออกเดินทาง เพื่อจะ ออกจาริกธุดงค์ต่อไปนะครับจุดเป้าหมาย ของโครงการ ปลายทางก็คือ พระธาตุดอยสุเทพนะครับจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เรายังอยู่ที่ จังหวัดน่านนะครับอยู่ที่ พระธาตุพลูแช่นะครับก็วันนี้ก็ จะเดินทางออกจากพระธาตุพลูแช่เพื่อที่จะไป พักนะครับ ที่วัดผาเวียงนะครับ ตำบลส้าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ซึ่ง วัดผาเวียงก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ที่มีความสวยงาม มีอุโบสถที่สวยงาม ก็ขอให้สายบุญทุกท่าน ติดตามรับชมนะครับ ว่า อุโบสถจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงปลายทางที่พักของวันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศในการเดินจาริกธุดงค์ ในช่วงการเดินทางนะครับว่า เส้นทางที่เดินวันนี้มี
รถมาทางเฮาพี่น้อง
ความ ลำบาก หรือว่า มี อุปสรรคอะไรบ้าง และ มีความเรียบร้อย ในการเดินยังไงบ้างนะครับ ดูบรรยากาศต่างๆทั้ง ผ่านทั้งภูเขาป่า หมู่บ้านและก็ ในตัว เมืองนิดหน่อยนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ทำแผนการเดินให้หลบจาก ตัวเมืองมากที่สุดนะครับ ถ้าเราเดิน รอบนอกนะครับ ก็จะทำให้เรา เดินได้ดีอาจารย์ท่านว่าทำเวลาได้ดีเพราะว่า อากาศ ก็จะไม่ร้อนถึงร้อนก็จะมีร่มไม้ให้พอได้บัง แดดบ้างนะครับแต่ถ้าเดินในตัวเมืองก็จะเป็นตึกเป็นอะไรอากาศก็จะร้อน เมื่อร้อนแล้วก็จะทำให้เหนื่อยล้าเร็วนะครับการเดินก็จะช้านะครับ ก็อยากให้ดูบรรยากาศในการเดินจาริกธุดงค์นะครับว่าผ่านหมู่บ้านดูว่า หมู่บ้านในเขตชนบท เป็นอย่างไรบ้างนะครับว่า ดู ความสวยงามของธรรมชาติและก็ความสวยงามของหมู่บ้าน นะครับ ตอนนี้ก็ เดินออกมา ได้สักประมาณ2กิโลนะครับระยะทางวันนี้ก็จะเก็บที่25กิโลนะครับผม วันนี้จะเดินทาง เพื่อ จะได้เวลาและก็ ทำให้ ระยะเวลาของโครงการ ไม่ยาวนานนะครับบางวันก็อาจจะเดินได้10กว่ากิโล บางวันก็จะได้20กิโลบ้าง25กิโลบ้างก็แล้วแต่ว่าเราจะผ่านจุดไหนถ้า เป็นบริเวณที่เราขึ้นเนินขึ้นเขา วันนั้นก็จะเดินได้น้อยนะครับเพราะว่าความเหน็ดเหนื่อย ทางบนเขาก็จะชัน นะครับก็จะตัดกำลัง ของคณะ ของ พระภิกษุ แม่ชี และภิกษุณี นะครับ ก็อยากให้ดูบรรยากาศ กันไปแบบยาวๆนะครับคลิปนี้ ก็ มีหลายอรรถรสนะครับ ป่าบ้างในบ้านบ้างในเมืองบ้างนะครับ บนเขาบ้างนะครับ เพื่อจะ เดินลัดเลาะไปจนถึงจุดหมายปลายทางที่พักของวันนี้นะครับ ในระหว่างที่การเดินก็จะมีญาติโยมนะครับมาคอยถวายน้ำดื่ม ตลอดระยะเวลา ก็ขอ สายบุญทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญ กับโครงการเดินจาริกธุดงค์นะครับ เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่ ให้แด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ ขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลายทั้งมวล จงส่งผลให้ FC สายบุญทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับให้มีความสุขนะครับ และ ที่สำคัญ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขคิดหวังสิ่งอื่นประการใดนะครับก็ขอให้ได้ สมดังใจหวัง ตลอดทั้งปีและตลอดไป ก็ขอให้ทุกท่านนะครับรับชมแบบยาวๆรอดูวัดสวยงามช่วงท้ายๆนะครับว่าจะมีความสวยงาม มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ยังไหวอยู่ค่ะ
เนี่ยอม เฮ้ย
เพิ่มอีก อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังโวจาปจายโน
เดี๋ยวรอยาย สาธุ
หนึ่งสองสามสาธุ
สาธุ
รับพรเด้อครับ อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ไปเชียงใหม่ครับ ไปเชียงใหม่เนอะไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพกัน
เมื่อกี้รีบขี่รถมาก็หน้าไหม
ตรงนี้นะปวดเยี่ยว
ล่มๆเลยอ่ะ
ป่ายาง
ยังสู้อยู่ค่ะ
ช่วงนี้ก็มาถึงปลายทางนะครับ จะเข้า ถึง จุดที่พักนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินมาถึงที่ หน้าวัดนะครับ หน้าวัดผาเวียงนะครับ เป็น ที่พักของวันนี้นะครับ ก็ อยากให้สายบุญทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่าวัดสวยงามแค่ไหนมีอุโบสถที่สวยงามมากแค่ไหนนะครับผม